เฮ้นายตอนนั้นน่ะนายแมว
ไม่เหรอ
เป็นยังไงบ้างคืนนี้
อืม ก็หลับสบายดี
I fucking hate you niggers.
อ๋อเหรอ
Kill all niggers. Child fetus is a nigger.
ไม่อยากเชื่อมีคนต่างชาติแบบนี้ด้วย เออเนาะ เฮ้ยถ้างั้นนายมากับฉันหน่อย มีสถานที่ที่ต้องพาไป ตามมา
ไปไหนอะ
ตามมาเถอะนะ ร้านต้นไม้กินคนอะไรเนี่ยต้นไม้กินคนนี่เนี่ย
ไม้กินคน
โอ๊ย
นอก
ถึงฉันนี้ฉันเหนื่อย
นึกว่า
ฉันนี้มันฉันนี้ฉันเหนื่อย
นึกว่าโดนกินไปแล้ว
เราไม่ไหวแล้ว ตรงนี้แล้วกัน ไม่ดีกว่าตรงนี้ดีกว่า มา เชื่อไหมว่าฉันรื้อเสื้อผ้านายด้วย
ฮะ
ฉันรื้อเสื้อผ้านาย
หรือเสื้อผ้าทำไมเนี่ย
อ่ะก็ฉันไม่มีเสื้อใส่อะ
อ้าว อะ เพราะงั้นฉันจะเอาเสื้อให้นายนายบอกมีแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่มีแล้วแต่เป็นต้องเปลี่ยนตัวใหม่นะตัวใหม่ ตื่นเช้ามาต้องเปลี่ยนตัวใหม่เนี่ย
อ๋อ ไม่บอกฉันน่ะ
โอเคเห็นหลับสบายเลย
หรือทำไมเนี่ย ไม่น่าละลกหมดเลย
ใครรู้ใครฉันไม่รื้อขนาดนั้นสักหน่อย จะว่านายไป ฉันเห็นกระดาษบนโต๊ะนายหนึ่งใบเนี่ย
ด่ามันโต๊ะเหรอ
ใช่ ฉันก็เลยถือวิสาสะเปิดอ่านแม่งเลย คงไม่โกรธกันใช่ไหม
อ่าทำไมเนี่ย
โอ้เฮ้ย
โกรธสิ
เฮ้ยฉันเปล่านี่นะ อยากรู้ไหมว่าอยู่คนนั้นเขาพิมพ์มาว่าอะไร เขียนว่าอะไร
อะไรเนี่ย
ถ้าบอกว่าเขารักนาย พวกนายก็เข้าเหมือนกันนี่ เขาบอกชอบนายนั่นแหละ
ชอบ
อือฮึ
ชอบเหรอ
ใช่
อ๋อ เขาคือใคร
ไม่รู้สิ ตามมานี่สิ ฉันมีอะไรอยากสารภาพเล็กๆน้อยๆน่ะ แต่เราฉันก็คง
อะไรเหรอ
ไม่ใช่ไหมล่ะอืม
อะไรเหรอ
นายไม่เคยรู้สึกเลยเหรอว่าตอนที่นายมาเรียนเริ่มแรกก็มีคน สะกิดรอยตามแล้ว สะกดรอยตาม
แอร์ ฉันแค่ได้ เหมือนได้กลิ่นหมานะ
อืม <laughs> กลิ่นชื่อเลยเหรอ เฮ้ย ฉันกลัวยายนั่นจะเอาไปจริงฉันจะขอพูดตรงๆเลยกันนะว่า นายสนใจมาคบกับฉันไหม
ฮะ
เอ้า ถ้าฉันไม่อยากโดนใครตัดหน้าไปก่อนนะ
มันไม่เร็วไปหน่อยเหรอ
เอ๊ะก็แค่ลองคบกันดูไม่เป็นไร
อืม อืม งั้นก็ลองคบกันดูก็ได้ นายก็ดูไม่ได้แย่
แต่นายหมอฉันก็กินสาบหมา ไม่ใจนะ
ก็มีกลิ่นสาบหมาจริงๆเนี่ยแค่กลิ่น
<laughs> แล้วเรื่องที่นายมานอนที่เตียงนี่ นายตั้งใจหรือว่านายละเมอ
ฉันละเมอ
อ๋อเหรอ เข้าใจได้ ตอนนี้ที่รับเราของเราจะไม่ได้เป็นที่รับอีกต่อไป นี่ เพื่อนนายหรือเปล่าสองคนเนี้ย
ใช่นะ
เหรอ
ใช่
เพื่อนนายถือกล้องแล้วเหรอ
ก็
หันหน้ามานี่สิ
ไม่ใช่ฉันไม่ได้จากหันอยู่นี่
อืม หันหน้ามานี่สิ
หันอยู่ ทำอะไรอ่ะ
ก็จูบ หรือว่าจะเอาอีกรอบนะ
หลอดเลย
หรือว่าจะเอาอีกรอบนะ
ไม่เอาแล้ว
เอ้าทำไมอ่ะ
ที่สาธารณะโรงเรียนนะ
ก็โรงเรียนก็สู่โรงเรียนไปสิก็ความสวนความนี้ ทำไมถึงต้องขอเขา ก็นายอ่านตาฉันมา ถามจริง ท่านนาย งั้นก็แปลว่าเราคบกันแล้วใช่ไหมล่ะ
ก็ คงงั้นแหละ
ถ้างั้นขอ อีกที <laughs> อ้าวล่ะ เราไปเรียนดีกว่านะเดี๋ยวจะสาย จะให้ฉันเรียกอะไรเบบีตัวน้อยหรือเปล่า
อย่าพูดเหมือนฉันเป็นเด็ก
ไม่รู้สิ
พูดเหมือนฉันเป็นเด็กสิ
<laughs> ครับเข้าใจค่ะได้ครับไม่ใช่เด็กเลย
คนที่ต้องบอกว่าให้ขึ้นเรียนคือฉันไม่ใช่นาย นายนั่นแหละจะไม่ขึ้นเรียน
ฉันก็ขึ้นเรียนเป็นได้นะ หวังว่า จะอยู่กันยาวนานนะ
ก็หวังว่าอย่างนั้นนะ
<laughs> ตัดตัด